อ้าว รถเข้าใหม่ คันแรกของ 64 นะครับเบนซ์ CLS 250 หลังคาแก้ว นะครับตัวท็อปสุด เบาะดำนะจ๊ะ ดูสภาพซะก่อนสวยขนาดไหน รถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยเนี่ยนะครับยังไม่ล้างเลย ป้ายเป้ยอะไรเอกสารยังไม่ได้มาเลย <laughs> โอ้เป็น CDI ด้วยนะโอ้โห ดีเซล ปี 15นะจ๊ะ ถามพี่เขาบอกจะลงขายสัก 2,900,000 สดได้จัดได้ นะครับ CDI จัดได้เยอะนะ เป็นดีเซล เป็นรถทองหล่อด้วยเหรอเนี่ยครับ เบนซ์ทองหล่อด้วย รถศูนย์ด้วย นะครับ เนียบมากสวยกิ๊บ นะครับเดี๋ยวดูเบาะหลังกันนิดนึงนะ เบาะหลังสวยนะโอ้โหดิไม่มีรอยเลยอะนะ สวยจริง นะครับ นะใคร ขายอยู่ 2,90,000 ถูกมาก สำหรับตัวท็อปสุดดีเซล นะครับ เพราะมัน รถใหม่มัน5 ล้านกว่าป่ะ นะแพง ซื้ออย่างนี้ขับดีกว่านะ <laughs> สบาย นะอ้าวมาดูแถวๆนี้มีอะไรบ้าง Civic ยังอยู่วันนี้ 300,000 กว่าบาท 359อัน Vios 300,000 กว่าบาท 349คันนี้359คันนี้มันปีประมาณ12 13อ่ะนะ อันนี้มันปีใหม่อเมร่า28แล้วมั้ง เหลืออะไรอ่ะ226 27เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับลองดูไม่แพง มีอะไรกันบ้าง เบนซ์คูเป้ คันนี้ไม่รู้ราคายังไม่รู้ราคาเลยนะ โทรมาถามแล้วกัน <laughs> add ไลน์มาถามแล้วกัน E Coupe ตัวใหม่ ปีประมาณ18แล้วนะ ขายเท่าไหร่ไม่รู้2 ล้านกว่ามั้ง เอ้ยไม่ถึง เอ๊ะหรือจะถึงวะ <laughs> เป็นของทองหล่อเหมือนกัน นะ โทรมาถามราคาแล้วกันผมยังไม่เขายังไม่ได้แจ้งราคาผมเลย add ไลน์โทรมาแล้วกันนะ เอ้าเบนซ์อีกคันหนึ่ง C180 นะรู้สึก อันนี้ขายอยู่299 C180 Compressor นะ Lexus Hyryder RX 270 สีขาว อันนี้ปรับราคาอย่างไร ไปดูราคาก่อน ปรับ 1,080,000 ไม่แพงนะเมื่อนี่ ขายคันล่าสุดไปนะ 1,700,000 <laughs> คันนี้เหลือ 1,70,000 1,80,000 1,700,000นะคันที่แล้วที่ขายไปอะ 1.6 ล้าน 1.7 ล้านอะ จำไม่ได้ละ เบนซ์คันนี้เขาจอดไว้ก่อน คูเป้นะคูเป้ อีซู วีคอร์ส อันนี้เขาจัดไฟแนนซ์เสร็จแล้วรอรับรถ <laughs> นะแต่ว่ามีอีกนะยังไงติดต่อมาได้ยังมีอีกคันสองคัน สีส้มอะไรเงี้ยนะ สีส้มหน้าใหม่นะแล้วก็มีตัว15อีกคันหนึ่งวีคอร์สขายอยู่เท่าไหร่588อะไรเงี้ย อ่ะประมาณนี้นะไปละ สวัสดีครับ วันนี้ได้โน้ต10มานะเลยมาลองกล้องใหม่ ลองกล้องเฉยๆ ไม่ได้ขายคันนี้ <laughs> ฮะ ขายไม่ได้ยังไม่ได้ป้ายเลยดูดิยังไม่ได้ป้ายเลย <laughs> นะ คันเดียวในเว็บ นะครับ อยากได้แอดไลน์มาโทรมาถามราคานะ นี่ ดูดิ โอ้โห ยังไม่ได้ป้ายอ่ะ ไปหาที่ไหน นะ ไปหาที่ไหน เป็นไง ท็อปสุด นะจ๊ะ diff lock ท็อปสุด นะ ใครน้ำลายไหล ตังพร้อม add ไลน์มาถามด่วน โอนจองได้เลย ราคาไม่แพง คันที่เท่าคันที่แล้วอะที่ขาย แต่คันนี้ใหม่กว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์หลักอะไรอะไม่เกิน100 200เนี่ย นะครับคันที่แล้วไมล์เท่าไหร่นะ ไมล์ 7,000ใช่ป่ะ คันนี้ไมล์หลักร้อยละนะครับไม่เกิน100 200อะนะ แค่พอละแค่นี้แหละ อ้าวสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงปีใหม่เราก็ยังมี update stock ให้เราดูให้ดูกันนะครับเราก็ยังไม่หยุด <laughs> เรายัง ไปไหนไม่ได้เราป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละนะครับ แถวกาญจนาเนี่ยนะ อ่ะมาดูกัน นะครับอันนี้เป็น นาวาร่าขับ4สีน้ำตาลนะครับ มีคันเดียวในเว็บ ออโต้ด้วยนะ นะครับขายอยู่499คันนี้ก็เป็น BT 50 Pro นะครับออโต้ คันเดียว เหลือน้อยแล้วในเว็บ เหลืออยู่คัน2คัน นะครับคันนี้เป็น4ประตูออโต้นะครับปี16ขายอยู่519นะครับ Caliber นะครับออโต้นะครับ สีเทานะขายอยู่567นะครับ567,000 บาทนะปี19นะเนี่ย สวยๆเดิมๆออโต้4ประตู กล้อง360ด้วยนะ คันนี้ก็เป็น นาวาร่า Sportec ขับ4ปี18นะครับเป็นตัวที่เพิ่งเอาเข้ามา Sportec นะครับขายอยู่666นะครับ666,000 บาท ปี18นะคันนี้ใหม่เลยสวยๆ ไททันนะครับไททันตัวใหม่4ประตูท็อปสุดขับ2นะครับไททันพับ สีดำสวยเลยเห็นไหม ครับสวยเลย เดิมๆหมดนะครับกล้อง360นะครับคันนี้ นะครับขายอยู่699 Q3 นะครับยังอยู่ Q3 ขาย1,200,000 แอตลีดนะครับแอตลีดสวยไหม นะครับแอตลีดมีตัวสไลด์ด้วย นะครับแถมมาให้ตัวไหลตังค์นะตัวหลายหมื่นนะ หมื่นกว่าบาทป่ะ นะครับแอตลีดปี18นะครับขายอยู่599ออโต้นะ สีดำมีคันเดียวในเว็บหายากมาก Fortuner คันเดียวในเว็บที่ขาย 999,000 บาทเป็นขับ4 2.8 ออโต้นะตัวท็อปสุด Sigma 4นะจ๊ะ นี่ยังอยู่ <laughs> เบนซ์ เบนซ์อีกคันนึงเบนซ์คูเป้เนื้อหอมมากคันนี้นะครับคนมาดูเยอะ นะ เหลืออยู่คัน2คัน นะครับขายถูกด้วยขาย119นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับลดมา 60,000 นะตอนแรกขายอยู่2125นะอันนี้ขายลงมา 60,000 เลย119ถูกๆเลย นะครับ ลดกระหน่ำลดกระหน่ำ ตัวนี้เข้าใหม่ Highlander นะครับปี18นะ Highlander ปี18นะครับขายถูกนะครับ ขายอยู่ 666,000 บาท นะครับ666 666,000 บาทนะรถเข้าใหม่นะเกียร์ออโต้นะคันนี้ สวยเดิมๆพร้อมใช้นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับปกติขาย สวยๆเงี้ยขาย7กว่านะ นี่ขายถูกเลยนะ Highlander หายากนะครับไม่ค่อยมีละ แต่เครื่องดีนะเครื่องตัว 1.9 ตัวใหม่เหมือนเดิม คันเดียวในเว็บนะครับไททันขับ4ออโต้นะ B 2000 ขายอยู่899นะครับ เนี่ยล้อเดิมเดิมๆหมดเลยนะจ๊ะ มาดูกันได้มาดูกันได้ สวยฮะ อันนี้เป็นเทียน่าขายอยู่ 350,000 เท่านั้น นะครับ 350,000 เท่านั้น ถูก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  นะครับเบนซ์ เบนซ์ คูเป้ของเฮียเขานะขายอยู่ 500,000 กว่าบาท BM ยังอยู่ BM 320D ปี 17 นะจ๊ะBSI เหลือนะครับ ไมล์ประมาณ 80,000 นะครับมาดูกันได้มาดูกันได้ขายอยู่ 1,400,000 นะครับ ไม่ค่อยมีรถแล้ว โฉมนี้ไม่ค่อยมีแล้ว 320D มีคันเดียวแล้วมั้ง นะครับสีขาวมีคันเดียวแล้วหมดแล้วหมดเลย นะ คนนิยมเล่นกันนะดีเซล มันไม่จุกจิก XV เหลือคันเดียวแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะ 2.0i Auto นะครับขับ4สวยๆนะ ถูกสุดในเว็บละ588นะครับ 588,000 บาทนะครับ นี่คันนี้เข้าใหม่ ยาริสเข้าใหม่สวยๆแสนกว่าบาท 179,000 นะครับ ฟรีดาวน์เลยนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ เนี่ยสวยไหม ฮะสวยๆเลยรถ ไม่แสนกว่าเองถูกๆนะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้ราคา 179,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ อีซูวีคอร์สนะครับมีครอสมาดูกันได้ สวยๆเดิมๆนะจ๊ะ สวยๆเดิมๆนะครับ แม็กยางสวยเลยเห็นไหม มาดูกันได้มาดูกันได้ ไททันพลัสนะครับสีดำเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะจ๊ะกำลัง clean up กันเลยนะสวยใช่ไหม สวยๆเดิมๆนะกำลัง clean up เลย สีเงาทั้งคันนะครับ นะสวยป่ะ นะกำลัง clean up เลยนะ clean up เรียบร้อยนะครับฆ่าเชื้อโรคตากแดดเพื่อที่จะให้ เชื้อโรค ไม่มีนะ เห็นไหมสวยไหม น้ำยาอย่างดีนะครับตากแดดให้มัน เชื้อโรคหายหมดนะครับแล้วก็ชุบเสร็จน้ำยาเรียบร้อยทั้งคันนะจ๊ะพร้อมขับพร้อมใช้งาน นะคันนี้ขายไม่แพงขายอยู่ 500,000 กว่าบาทนะครับ เอ็กโซล่า นะครับ 280,000 เท่านั้นขายเงินสด เปิดรถได้นะจ๊ะ เปิดตลอดนะอยู่ 4311234เนี่ยเปิดตลอดนะมาดูกันได้ ใครพร้อมซื้อมาออกรถได้เลยนะครับมาขับรถไปขับได้เลย นะจ๊ะ อ้าวรถเยอะแยะเลยวันนี้ คันนี้ที่บอก 79,000 นะ1เครื่อง 1.6 ใช่ป่ะเอ้ย 1.8 นะ อันตีปี 09 นะครับเฮียวขายอยู่ 199 เองเนี่ย จัดไฟแนนซ์ได้ 200,000 กว่า นะครับ รุ่นนี้ใครสนใจเรื่องรีบมาดูนะ รถไปเร็วมาไปเร็วมาเร็ว มาเร็วไปเร็ว <laughs> เบนซ์ 199 นะครับคันนี้ สีดำด้วย5เกียร์ BM ยังอยู่เลย นะครับ 3528i เบนซินตัวท็อปสุดนะ ที่อื่นขายกันเกือบล้านนะเราขายอยู่ 820,000 ถูกๆนะครับที่อื่นขายกันเกือบล้านนะเครื่องดีเกียร์ดีนะ รถปกติเลยนะครับไม่ได้มีอุบัติเหตุหน้าหลังเดิม มาดูกันได้นะครับ เบนซ์ ฟอร์จูเนอร์ 649นะครับปี 14 ออโต้ 2.5 เป็นดีเซล นะครับสวยหน้าแชมป์ แล้วนะ649เท่านั้น คันนี้ก็ขายอยู่เท่าไหร่นะ 99 <laughs> มาต่อเฮียเอานะ อ้าวแลนเซอร์ออโต้นะครับ 79,000 ปี 2000 1.8 นะคันนี้ นะครับ 1.8 นะ สวยๆที่ฝั่งนู้นมี GTR ด้วยอ่ะ มินิ GTR กูเบนซ์คูเป้นะ กูแหลมเลยอ่ะฝั่งนู้น อ่ะ รถตู้นะครับเวนจูรี่ ปี 14เหมือนกันดีเซลนะคันนี้ขายอยู่688นะครับ688มาดูกันได้นะ วีด สีทองออโต้ นะครับสลูปด้วย229เท่านั้น นะครับ ออปต้า ปี 09เนี่ย ขายอยู่แสนกว่าบาท 125,000นะครับไฟแนนซ์ได้100,000คราวว่าไงคราวโอ้โห 80,000ไม่มีใครเอาเลยเนี่ยมาเอากันหน่อยว่าสุด 1J ออโต้นะ จุก 14ตัวท็อปสุดนะครับ 340,000เท่านั้นเหลือคันเดียวแล้วนะสีแดงเนี่ย ไม่มีใครมีแล้ว <laughs> ยาริสขายเท่าไหร่วะ ขายอยู่300,000 กว่าบาท มาดูกันได้มาดูกันได้นะครับ ปี17เลยนะคันนี้ นะครับ ปี17เลย แจ๊ส แจ๊สแจ๊สแจ๊ส แจ๊สอยู่300,000 กว่าบาท ยาริสอยู่300,000 กว่าบาทเหมือนกัน นะครับ
Surprise!
วีออส วีออส วีออสคันนี้อยู่200,000 กว่าบาท ถูกๆนะครับ สีขาวด้วย นะ200,000 กว่าบาทไม่แพง อันนี้188,000มาท็อปสุดนะครับ ดูแม็กซะก่อน แม็กสวยด้วย นะครับ
ตรีอำนาจ สิงห์มาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานกองร้อยสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง
ทีด้า 1.6 นะคันนี้
บริเวณวัดดอยหินกิ่งและช่องทางธรรมชาติในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
สีดำนะครับออโต้ 1.6 นะครับปี
ได้กล่าวให้กำลังใจและมอบนโยบายแก่กำลังพลผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่แนวชายแดนให้เตรียมความพร้อมเรียนรู้ให้เร็วเพื่อบรรลุภารกิจในการสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ใหม่นะคันนี้ปีประมาณ 11นะ สวยใช่ไหม ขายอยู่ 119 เองอ่ะโคตรถูกอ่ะ นะครับใครสนใจมาดูกันได้
ที่ได้ก่อร้องในสนาม
มัน BAM BAM ด้วย
หน้าที่หน่วยกองพลสามารถ
แชมป์
นจากนี้กองพัน
วีโก้แชมป์
ที่4กองพลทหารราบที่ 4 ค่าย
แคปนะครับ ไม่แพง นี่มาแล้ว Ford Ranger Cab
น
นะครับ
ใช้งาน
สวยๆวีโก้ วีโก้คันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวดูมีราคาบอกละ268นะครับ268 เป็น ดีเซลด้วยนะ ปี08สวยด้วย คันนี้300,000 กว่าบาทนะครับ 2.5 ออโต้ปี08ดูวีโก้เดี๋ยว วีโก้แคปใครสนใจ add ไลน์ทักมาเลยโทรมาเลยนะ เบอร์ตามข้างล่างอ่ะ สวยนะเห็นไหม แจ๊สแจ๊สเยอะเหมือนกันเนี่ยแจ๊ส Ford Ranger นะครับ เยอะเลยตัวนี้ รถเพียบเลยนะช่วงนี้ ซิตี้ ซิตี้สวยๆ ดูกันได้ดูกันได้นะครับ ซิตี้นี่300,000 กว่าบาท 375 วีออส 240,000นะครับ ปี13นะ Minor Change นะครับ สวยเลยเห็นไหม สวยๆเดิมๆนะครับ สวยกิ๊บ เบนซ์คันนี้900,000 กว่าบาท ดีเซลด้วยนะ สีสวยทั้งคันนะครับ สีสวยทั้งคัน อันนี้ ถ่ายดูเฉยๆ <laughs> รถสวยนะพาเจโร่ เดี๋ยวขายแล้วจะบอก เอาพาดเทียเขาลดมา100,000 กว่าบาทนะ เหลือ เหลือ459นะครับ ขายลดสต็อก ส่งท้ายปี คันนี้เป็น ดูราคาให้339 339นะครับ Eco Sport นะครับสวยเลยปี14ด้วย นะครับเห็นไหมสวยไหม สวยสวยเดิมๆนะครับมาด้า2ดีเซลท็อป มาด้า2ดีเซลตัวท็อป359นะคันนี้359สวยใช่ไหม อ้าวยอดนิยมมี1คัน 1.8e นะครับ449เท่านั้น สวยนะครับ สวยๆเดิมๆ 1.8e นะครับล้อแม็กสวยด้วย ดูแม็กสก่อน นะครับ ปี14นะคันนี้ นะครับรถสวยครับ อ้าวอันติดของเรา นะครับ239 239สวยๆนะครับออโต้นะ 1.6 ออโต้นะครับ239เท่านั้น ปี09ด้วยนะครับเบนซ์คูเป้ นะครับ E250 คูเป้ CGI นะครับอันนี้เป็นเบาะดำรถศูนย์เบาะดำนะ สวยๆไปดูกันได้นะครับอันนี้119 ล้าน 19เท่านั้น นะครับวีดคันนี้359นะครับวีดอันนี้เป็นปีใหม่ละปี08นะครับ แต่มันจะเป็นสองสีอย่างเงี้ยนะลงเล่มเรียบร้อย ใครชอบแนวนี้มาจัดได้ นะครับ BM X3 ดีเซล น่าจะเป็นสีทองนะคันนี้นะสีทองวะ สีทองนะครับ ล้านกว่าบาทมาดูกันได้ สวยๆล้านกว่าบาทนะครับอันนี้14แท้14 1.14เลย นะครับ มี Accord จอดอยู่ข้างนอกไปยังวะเนี่ย ไม่เป็นไรถ่ายให้ดูก่อนแต่คันนี้เขาขายอยู่400,000 กว่าบาทนะ Accord หมดแล้วเหลือแต่สีดำคันนี้คันเดียวละ อ้าวนี่เข้าใหม่เข้าใหม่ เข้าใหม่เข้าใหม่ นะครับ สวยๆ Isuzu นะครับ Space Cab เป็นแคปออโต้ 3,000 ปีประมาณ 11 นะครับเขาขายอยู่ 330,000 นะครับรถสวยเดิมๆพร้อมใช้เลยดู แคปเป็นแคปออโต้ดีเซลนะครับราคาก็จะนิดหนึ่ง อ้าวเปอร์โยตู้620,000ที่อื่นขายกันเกือบล้านนะ อันนี้620,000สวยๆจัดไฟแนนซ์ได้800,000นะครับเนี่ย <laughs> นะครับธนาชาติจัดไฟแนนซ์ได้800,000อันติสสีขาวอันนี้400,000กว่าบาท นะครับสวยเลยเนี่ยตัวท็อปสุด e-sport นะครับสวย สวยกิ๊บกิ๊บ วอลโว่ วอลโว่น่าจะติดจองนะเนี่ย นะครับ แกนเวีย259สายเงินสดนะจ๊ะ สวย แคมรี่420,000เท่านั้นนะครับเปลี่ยนมาหมดแล้ว แบตเบิร์ดนะครับอันนี้เป็นไฮบริดนะ เปลี่ยนมาหมดแล้วไฮบริดแบตไฮบริด ABS เปลี่ยนมาหมดแล้วใช้ยาวๆนะครับ ฟีดนะครับฟีด449เท่านั้นถูกๆนะครับ X3 X3 นี่ อยู่นานเหมือนกันนะเนี่ยเฮียเขาลดมา50,000แล้วเหลือแค่72เอ้ย629นะครับเอ้ย529จากอะไรนะ จาก579นะเหลือ529แล้วถูกๆนะครับ อันนี้ก็เหลือ50,000กว่าบาทเหมือนเดิม59นะจ๊ะ